สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Toyota Camry สองจุดสอง SEG ตัวนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เกียร์อัตโนมัติ ใช้งานได้สบายครับ เดินทางไกลไม่มีปัญหา ประหยัดด้วยน้ำมันและเชื้อเพลิงที่เป็น LPG ครับ รถคันนี้ไม่เคยชนนะครับ สภาพดีครับ แอร์เย็นเบาะหนัง ภาษีหมดปี หกห้า เดือนมีนาคมนะครับ รถอยู่บางนา กรุงเทพมหานคร ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่หรือกำลังมองหา โปรดติดต่อไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ